วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันกับเกม Minecraft PE หรือ Minecraft Pocket Edition นะคะ นี่ค่ะ เราเจอพื้นที่ใหม่แล้วรีบสร้างบ้านเลย เอาด่วนๆเลยด่วนๆเลย เอาเก็บไปก่อนอ่ะ โอเคตื่นเต้นมากเลย โอเคสร้างบ้านกันดีกว่า บ้านหลังต่อไปที่เราจะสร้างเอาเป็นบ้านหลังเดิมดีสีอะไรดี เอาฟ้าเอาฟ้าชมพู แล้วก็ขาวดีไหม ใช่สีขาวปัวโอเคใช่ โอเคก่อนอื่นโอ้ย โอเคช่างมันเถอะ โอ้ยมือบอลจริงๆ ก่อนอื่นนะคะเราหาที่ทำเลนดีก่อนโอ้เนี่ย เสียดายมากเลยอะตรงเนี้ย อุตส่าห์หาได้แล้วนี่ไงตรงนี้ก็มี กว้างด้วย แล้วเราจะทำที่แลกเปลี่ยนกับ NPC ด้วยเพราะว่าแพทใหม่ที่เขาอัปเดตมาเนี่ย มีให้แลกของกับ NPC ความกว้างประมาณนี้ จึ๊บ จึ๊บแล้วก็มีไก่ต่างหาก จึ๊บ อ้าว ช่างเถอะช่างเถอะ เพราะยังไงยังไงมันก็เป็นพื้นที่ที่ดีมากอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านแล้วก็สร้างอะไรอยู่ที่นี่ ถ้าเราจะเลี้ยงอะไรเราต้องใช้นั้นจริงๆนะคะเราอันนั้นน่ะเราต้องใช้เกมโหมดนะคะถ้าใครไม่พอใจก็ sorry ค่ะ Sorry and the man เบาๆนะคะทุกคนพ่อมา ทุกคนป้าป๋าเรามาแล้วอ่ะพ่อเรามาแล้วอ่ะค่ะ ทำไงดีอ่ะ โอเคเรารีบสร้างบ้านดีกว่า อ้าวไม่ใช่นั่นลุง จำเสียงได้ แต่ไม่นานนะนานนะ เงียบมาก แล้วเราก็เอาเสานี่ นี่ระวังบล็อกได้กากมากเลย ถ้าเป็นคนอื่นนี่สงสัยไม่ถึงวิน่าจะวางบล็อกเสร็จทั้งบ้านแล้วเลยมั้งเนี่ย ถ้าใครวางบล็อกเร็ว ถ้าใครวางบล็อกเสร็จ1วิโดยแบบ ไม่มีบล็อกไหนเกินออกมานี่ ให้เป็นแอดมินก็ยังได้ ใครวางบล็อกเก่งๆอย่ามาบอกหน่อยสิ ว่าทำยังไง ถ้าใครทำไม่ได้ นี่จะบอกอะไร ถ้าใครอยากบอกวางบล็อกเร็วๆนะ ให้โดนฟ้าผ่า นั่นแหละ จะกลายเป็น The Flash แล้วทุกอย่างจะเร็วมาก แต่ต้องระวังตอนวิ่งเนี่ยนะ เดี๋ยวมันจะเร็วเกินเหตุ โอ้ นั่นไงเห็นไหม ซึ่งตอนนี้เราก็วางช้ามาก นี่ ประมาณนี้นะคะ เราจะเสร็จแล้ว เย้ ถ้าเราสร้างบ้านหลังเล็กเราก็จะเสร็จเร็วมาก เพอวางบล็อกไปหรือเปล่าออกใหม่ เดี๋ยว ปักช็อตก่อน อ้าวสวยเหรอ แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตหวานรับประทาน ติดอกติดใจแตงโมจะลามาใหม่ แตงโมสมชายมาใหม่ อ้าว ตอนนี้ เป็นอะไรที่โคตรแย่เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะกลับบ้าน เราสร้างบ้านหลังนี้5 นาที กว่าๆโอเค ถ้าตัวบ้านไม่โอนี่เสียเลยนะเนี่ย โอยูโอยู ก็คงต้องหรูหรา จึ๊บจึ๊บ เอา ฮัน โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างเตียงกันดีกว่า เตียงเราจะเอาสีอะไรดี เราจะเอาสองข้างนะคะ นี่ค่ะเลือกเอาเลยจะเอานอนเตียงไหนก็ได้ สุดยอดมากโอเคจากนั้นก็ Cupping table หาจากนั้นก็กล่อง เอาอันนี้จะวางไม่ได้โทษที โอเค จากนั้นก็ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง เนี่ยมันชอบบั๊กอะบั๊กเตียงหายบั๊กอะ ลงไป ลงไปดิ เอา ค้าง ไอ้บ้าเฮ้ย โอเคมาต่อกันเลย <laughs> เมื่อกี้ค้าง